ตามรายงานล่าสุดครับมีกระแสข่าว gossip ออกมาจากสื่อของฝั่งสเปนอย่างบุนโดเดปอร์ติโวนะครับมีการระบุกันออกมาว่าทางสโมสร Manchester United ได้มีการใส่ list รายชื่อเฟรงกี้เดยองเอาไว้เป็นตัวเลือกในการเสริมทัพของพวกเขาหลังจากจบซีซั่นนี้หรือว่าในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับก็เหมือนกับเอารายชื่อเดิมกลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งในยุคของทางเซอร์จิมแรดคลิฟหรือกลุ่มบริหารใหม่จากกลุ่ม อินีออส นั่นเองแล้วก็ Manchester United อาจจะมีการนำเสนอสี่นักเตะภายในทีมให้กับบาร์เซโลนาไว้พิจารณาอีกด้วยนะครับเพื่อเป็นการลดเรื่องของเม็ดเงินสดที่ทางสโมสรเนี่ยจะต้องจ่ายเป็นเม็ดเงินมหาศาลในช่วงซัมเมอร์จะว่าไปแล้วครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแมนยูเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับเฟรงกี้เดยองหนักมากๆย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์แรกของเอริกเทนฮากครับแมนยูมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อคว้าตัวเดยองเข้ามาร่วมทีมให้ได้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ล้มเหลวกันไปครับเนื่องจากว่านักเตะเนี่ยต้องการอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปแต่ในตอนนั้นเนี่ยบาร์ซ่าก็เปิดโอกาสให้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่านักเตะไม่สนใจย้ายนั่นเองอย่างไรก็ตามครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีการเล่นข่าวเฟรงกี้เดยองเรื่องของอนาคตของนักเตะรายนี้อีกครั้งครับโดยตามกระแสข่าวเนี่ยบอกว่าเฟรงกี้เดยองเนี่ยเริ่มที่จะไม่มีความสุขกับการค้าแข่งกับทางบาร์เซโลนานะครับแล้วก็อาจจะมีการมองหาทางเลือกใหม่ๆความท้าทายอะไรใหม่ๆในช่วงซัมเมอร์นี้หรือในช่วงฤดูกาลหน้าและแน่นอนครับว่าพอมีกระแสข่าวแบบนี้ออกมาครับทางสโมสรแมนยูเราก็อาจจะมีการฉกฉวยโอกาสจังหวะนี้ครับในช่วงที่เดยองไม่ค่อยแฮปปี้เนี่ยเข้าไปยื่นข้อเสนอโน้มน้าวใจเฟรงกี้เดยองอีกครั้งให้มีการพิจารณาเรื่องของการย้ายมาร่วมทีมแมนยูนั่นเองนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสก็จริงครับแต่ทางฝั่งของสโมสรเนี่ยก็คือ Manchester United แล้วก็เอริกเทนฮากเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่เราทราบกันครับตอนนี้แมนยูเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกี่ยวกับบอร์ดหลังบ้านนะครับแล้วก็เบื้องหน้าเช่นเดียวกันเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยก็ยังไม่เสถียรมากพออนาคตของเอริกเทนฮากก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะครับการที่จะไปดำเนินการอะไรต่างๆเกี่ยวกับการซื้อเดยองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในการยื่นข้อเสนอนั่นเองอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มันเป็นเรื่องยากของฝั่งแมนยูครับก็คือเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวที่ว่ากันว่าทางบาร์เซโลนาเนี่ยต้องการค่าตัวเฟรงกี้เดยองอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรได้นะครับซึ่งแมนยูเนี่ยก็อาจจะมีการเอานักเตะภายในทีมบางรายอย่างเช่นเมสันกรีนวูดที่บาร์เซโลนามีข่าวเจดอนซานโชแอนโทนีหรือสกอตต์แม็กโทมินีเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งดูเหมือนว่าอาจจะเป็นเมสันกรีนวูดนะที่ตามกระแสข่าวเล่นกันออกมาว่าทางแมนยูจะยื่นให้บวกกับเงินสดก้อนหนึ่งนะครับขณะเดียวกันครับตามรายงานจาก Daily Express เนี่ยสื่อของอังกฤษเขาก็ได้มีการระบุออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยจะไม่ยื่นหรือเล่นตามเกมของบาร์เซโลนาอย่างแน่นอนนะครับที่บาร์ซ่าเนี่ยต้องการหนึ่งร้อยล้านยูโรแมนยูเต็มใจจ่ายถ้าเกิดเม็ดเงินล้วนๆเนี่ยไม่น่าจะเกินแปดสิบล้านยูโรเท่านั้นครับแต่ถ้าเกิดบาร์ซ่าต้องการมากกว่านั้นแมนยูก็พร้อมที่จะบวกนักเตะอีกหนึ่งรายเข้าไปในเงื่อนไขข้อเสนอดังกล่าวนะครับนี่คือ ข้อมูลที่น่าสนใจในประเด็นของเฟรงกี้เดยองนะครับที่มีการเล่นข่าว gossip กันออกมานะครับก็รอติดตามกันนะฮะว่าแมนยูรอบนี้ถ้าเกิดจริงจังจะได้ตัวนักเตะรายนี้หรือเปล่าขณะที่ตามรายงานออกมาในเรื่องของบอร์ดบริหารชุดใหม่ของแมนยูครับล่าสุดครับโอมาเบราดาได้มีการกำหนดแผนงานการวางแผนระยะยาวของสโมสรเอาไว้แล้วนะครับมีการวางแผนเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆโดยโอมาเบราดาเนี่ยวางแผนที่จะทำให้ทีมงานเบื้องหลังเนี่ยมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการวางแผนสร้างทีมใหม่แบบระยะยาวหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับโดยที่โอมาเบราดา ซี อี โอ คนใหม่ของแมนยูเนี่ยก็มีความตั้งใจที่จะให้ทีมเนี่ยแต่งตั้งรอง ซี อี โอ ของทีมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ว่ากันว่าทางโอมาเบราดาเนี่ยได้มีการพูดคุยกับผู้อาวุโสทางด้านการเงินสายธุรกิจทางด้านฟุตบอลรายหนึ่งเกี่ยวกับการรับบทบาทนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อเข้ามาช่วยงานในการทำทีม Manchester United โปรเจกต์ใหม่แล้วก็ซึ่งรวมไปถึงเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมงานเบื้องหลังของทีมอีกด้วยนะฮะหลังจากนี้ถึงแม้ว่าทางแดนอัสเวิร์ดครับจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าของทีมนิวคาสเซิลก็ตามนะครับแต่ว่าการทำงานของแดนอัสเวิร์ดเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีเรื่องของการทำงานที่ติดติดขัดนะครับบางครั้งเนี่ยก็มีการอนุมัติแบบล่าช้าการทำงานที่ล่าช้าอยู่บ้างนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่อาจจะทำให้แดนอัสเวิร์ดเนี่ยเตรียมมารับงานกับการเป็นผู้อำนวยการทางด้านกีฬาคนใหม่ของแมนยูนั่นเองตอนนี้ว่ากันว่าทางแดนอัสเวิร์ดแล้วก็เจสันวิลค็อกเนี่ยได้มีการหารือกับโอมาเบราดา ซี อี โอ คนใหม่ของแมนยูเรียบร้อยแล้วนะครับในการรับงานการบริหารทีมหลังจากนี้เป็นต้นไปการมาถึงของแดนอัสเวิร์ดครับมันก็เหมือนกับเป็นการประกาศแบบไกลๆเรื่องของการแยกทางกับทางจอห์นเมอร์เทอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีการพูดคุยกับทีมงานหน้าที่อื่นๆอีกมากมายที่จะมีการแต่งตั้งขึ้นมาแล้วก็ค้นหาเข้ามารับหน้าที่ภายในสโมสรลำดับต่อไปเรื่องของศักยภาพการทำงานของแดนอัสเวิร์ดเนี่ยเราได้รับเรื่องของโปรไฟล์แล้วก็การนำเสนอมากมายนะครับจากหลายๆสื่อไปแล้วนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของแดนอัสเวิร์ดก็คือเขาเนี่ยเป็นคนเข้าถึงได้ค่อนข้างง่ายมากครับไม่ว่าจะเป็นการที่คุณทำงานอยู่เบื้องหลังในที่ประชุมคุณก็สามารถพูดคุยแล้วก็หารือกับแดนอัสเวิร์ดได้ในขณะเดียวกันแดนอัสเวิร์ดก็ยังมีการลงมาในพื้นที่สนามฝึกซ้อมหรือเบื้องหน้าเพื่อเข้ามาพูดคุยกับทีมงานแล้วก็นักเตะหลายคนได้เหมือนกันนะครับคือเขามีการควบคุมการทำงานที่ได้หลายรูปแบบเข้าถึงได้แบบค่อนข้างง่ายติดต่อได้แบบค่อนข้างง่ายเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนครับอย่างเช่นเอ็ดวูดเบิร์ดที่เป็น ซี อี โอ หรือจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยการเข้าถึงเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนสองรายนั้นอย่างเช่นเอ็ดวูดเบิร์ดส่วนใหญ่ก็ทำงานในกรุงลอนดอนนะฮะนานๆทีจะเดินทางมาที่เมืองแมนเชสเตอร์แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์แล้วก็การเข้าถึงเนี่ยค่อนข้างยากจอห์นเมอร์เทอร์ก็ดูแล้วเนี่ยตามข้อมูลที่มีการรายงานกันออกมาก่อนหน้านั้นการทำงานก็แทบจะไม่ได้แบบมีความสัมพันธ์ที่ดี กับทุกๆคนในสโมสรสักเท่าไหร่นะครับแต่แดนแอชเวิร์ธเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายได้กับทุกคนตั้งแต่ทีมงานบทบาทล่างๆจนถึงทีมงานบทบาทชั้นสูงนะครับแล้วก็เบื้องหน้าก็สามารถเข้าถึงได้เหมือนกันนะครับพวกนักเตะอะไรต่างๆนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ